ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อ
กระผมสมชัยวรรณะนายอำเภอน้ำยืน ขอโอกาสถวายรายงานการดำเนินโครงการหมู่บ้านศีลห้าในนามของ คณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอน้ำยืนทุกหมู่เหล่ารู้สึกปลื้มปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ได้กราบเมตตามาเหยียบบ้านเหยียบเมืองซึ่งวัน วันนี้ฝนฟ้าเป็นใจเหลือเกิน อาจจะเป็นอานิสงส์ภาษิตโบราณว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง อานิสงส์นี้ทำให้ฝนฟ้าแดดร่มลมตกตั้งแต่เช้าอากาศเย็นสบายโปร่งใส และจะได้นำพาสิ่งดีงามกลับเข้าสู่หมู่บ้านชุมชนนี้อย่างแน่นอนครับ
เบญจศีลว่ายังไงไหนลอง
หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะสงฆ์และส่วนราชการในจังหวัด ให้เป็นหมู่บ้านที่คณะกรรมการได้ลงมาตรวจเยี่ยมเพื่อจะพิจารณายกย่อง ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในวาระนี้
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุทุกคนนะคะ
ไหนบอกชัด
<laughs> ก็ได้มีโอกาสมานะคะ ก็ชื่นชมมากแล้วก็ชอบอยู่คำหนึ่งที่ท่านนายอำเภอพูดนะคะ ก็ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะเฮ็ดให้หมู่บ้านของเฮานะคะปรองดองสมานฉันท์นะคะ คิดดีทำดีกับสิ่งดีๆกับสิตามมานะคะ
ปานได้เหียมาเนาะหัวใจ ปานเก็บได้นำหน้าเซเว่นไอ้จังบ่เบิ่งบ่แยงบ่เห็นสู่มือสู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่า
มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ
ขอ
วอนพี่น้อง
อนุโมทนาบุญกับทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าสืบต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ และอานุภาพแห่งศีลห้าได้อภิบาลรักษาประชาชนในหมู่บ้านนี้ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านจงมีความสุขร่มเย็นเจริญด้วยศีลมั่นคงในธรรมพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติด้วยการทุกท่านเทอญ
ยังยืน